โอ้โห ไม่มาเลยจังหวะนี้มึงเลย ชงเหล้าหน่อยดิ
กินเองต้องลำบากใครชงวะ
นี่เห็นเหรอมือกูไม่ว่างเนี่ย
เอางี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมา
อะไรของมันวะ
นี่ก็คือเครื่องชงเหล้าอัตโนมัติ โอเคครับ นี่ก็คือเครื่องชงเหล้าอัตโนมัตินะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการสาธิตให้ดูนะครับ ก็ก่อนอื่นเราก็เทเหล้ากับโซดาใส่ไว้ก่อนครับ ตามด้วยเหล้าลงไป โอเค จากนั้นเรามาดูสวิตช์การใช้งานนะครับ สวิตช์เราจะมีเลือก2ทิศทางนะครับ เราก็จะตั้ง step ที่1เป็นการชงแบบบาง และ step ที่2เป็นการชงแบบหนาครับ สามารถเลือกได้ทั้ง การชงเข้มและชงบาง เดี๋ยวเราดู step ที่1กันก่อนครับ การชงแบบบางครับ โอเค เครื่องก็จะทำงานโดยอัตโนมัติครับ พอชงเหล้าเสร็จก็ ลงโซดาต่อ โชว์หน่อย โชว์สดหน่อย เป็นไงครับแบบบาง เดี๋ยวเรามาดูแบบเข้มกันต่อครับ โหลนี้เป็นโหลแบบสุญญากาศนะครับ ครับ ต่อไปเราจะมาดู step แบบ2ครับ step แบบเข้มครับ นอกจากชงเหล้าให้ได้แล้วนะครับ เราสามารถเอามาชงเป๊ปซี่ แล้วก็เบียร์ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทดลอง step การชงเป๊ปซี่ก่อนนะครับ เริ่มมาที่ step 1ตอนนี้คน test เมาแล้วครับจะ test เสร็จ ต่อไปเป็นการ test เบียร์นะครับ เบียร์ก็จะหมุนมาที่ step ที่2ครับ
เอาดิ
พอบอก ไปจริงๆนะเว้ยบอก
มีฟองครับ
เป็นไงครับ รินแบบนี้ไม่มีฟอง
ดีเป๊ะๆครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย ครับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วครับ ก็สำหรับการทำเครื่องชงเหล้านะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจ อยากทำนะครับ ก็ติดตามกันไว้นะครับ EP ต่อๆไปผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ในการทำแล้วกันนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เป็นไฟฟ้านะครับ ก็จะไม่ยากนะครับ กับการทำวงจรชงเหล้าแบบนี้ครับ ก็อาจจะไปต่อยอดกันได้นะครับ ก็ไม่ห่วงครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมอาจจะมาสอนวงจรนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย